ก็อธิษฐานเป็นกฐินไปได้นะทุกคนนะ เงินทุกบาททุกสตางค์นะ ของกฐิน เราไม่ได้เจาะจงว่ากฐินจะต้องไปอยู่ที่พระองค์ไหน พระวัดไหน แต่เราจะทำ กฐินเพราะว่า เรา เห็นพระเมตตาของพระพุทธเจ้า ที่ทรงมี พระเมตตาโปรดแก่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ให้ได้มีโอกาส ได้ประพฤติปฏิบัติเป็นเนื้อนาบุญของเรา เพราะอย่างน้อยภิกษุสงฆ์ที่ท่านได้กระจัดกระจายเนี่ยท่านยังมาอยู่รวมกัน ถ้าอยู่รวมกันเกิน5รูปขึ้นไป ก็มีโอกาสมารับ ผ้ากฐินทาน ที่เนี่ยอย่างเราตั้งใจกันเนี่ยเอาไปถวายพร้อมกับสิ่งที่เป็นบริวารเงินก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ พระท่านจะได้เอาไปใช้เพื่อบูรณะซ่อมแซมถาวรวัตถุของท่านนะหรือว่าใช้กับยามเจ็บป่วยไข้ไม่สบายหรือใช้อะไรในกิจของหมู่สงฆ์ด้วยกันเนี่ย เราก็ไม่ได้เจาะจง ถ้าจะเป็นประโยชน์ด้านใดด้านหนึ่งนะเราก็เอาไปถวายเป็นส่วนนั้น แต่ที่สำคัญคือว่าในช่วงเวลาที่เข้าเกณฑ์จะเข้าเขตกฐินทาน หรือได้ถวายทานเป็นกฐิน แล้วเราก็ตั้งใจเอาตั้งแต่วันนี้เลยนะจนกว่าจะถึง ขึ้น15ค่ำเดือน12ลอยกระทงนะ ก็เป็นอันว่า ช่วงการกฐินก็จบกันแค่นี้ในปีนี้ ว่ากันปีหน้าต่อไป แต่ให้ความสำคัญในเรื่องของกฐินทานของเราก็คือ การได้เห็นพระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรง มีความ ปรารถนาให้ ลูกของพระองค์คือพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยได้ศึกษา ได้ปฏิบัติ ได้มาเจอผู้รู้ครูบาอาจารย์ได้มาอยู่รวมกันจะได้รู้จักกัน ได้ถ่ายทอดความรู้ได้ถ่ายทอดวัดปฏิบัติซึ่งกันและกันและก็ยังได้สั่งสอนอบรมในสิ่งที่ผู้ที่มาอยู่ร่วมใน อาวาสเดียวกันจะได้เข้าใจในต่อพระธรรมวินัย เป็นการสืบต่อพระศาสนาไหมล่ะ ทำให้ศาสนาของพระองค์เนี่ย เป็นที่หนักแน่นก็แน่นแนบแน่นไปด้วยหมู่ภิกษุสงฆ์ที่รักกันอย่างพี่อย่างน้อง ไม่ใช่พออุบัติเกิดขึ้นมาแล้วในท่ามกลาง หมู่สงฆ์ที่นู่นที่นี่ที่นั่นก็ ไม่รู้จักกัน ไม่เข้าใจในข้อวัดปฏิบัติด้วยกัน ไม่แก้ไขในข้อวัดปฏิบัติของผู้ที่ยังไม่รู้ให้กลับมาเป็นผู้รู้ตามคติของในพระศาสนาด้วยกัน คือเรื่องสำคัญ มันมีเยอะพรรณนาไม่หวัดไม่ไหว เพียงแต่บอกได้ว่าสิ่งที่พระองค์ทรงมี พระราชประสงค์และทรงต้องการให้สิ่งนี้ได้ ปรากฏต่อหมู่สงฆ์เนี่ย มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากสำหรับในพระศาสนาของพระองค์ ส่วนสำคัญเลยนะไม่ใช่เรื่องเล็ก นั้นถ้าพระภิกษุสงฆ์มาอยู่ร่วมกันตามที่ทรงมีพุทธบัญญัติหรือทรงตรัส ให้พระภิกษุได้มาอยู่ร่วมกันแต่อยู่ไม่จำเป็นต้องอยู่ถึงครบห้าองค์ก็ได้ แต่ต้องจำพรรษานะใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าสามารถจำพรรษาและมาอยู่รวมกันได้เนี่ยเกิน5รูปขึ้นไปเนี่ย ก็ให้คณะหมู่สงฆ์นั้นน่ะสามารถรับผ้า แล้วพอรับผ้าไปแล้วเนี่ยองค์ใดองค์หนึ่งใน5องค์เนี่ยที่ท่านมีผ้าที่เก่าที่สุด ก็ให้เป็นองค์ครองไป ทุกองค์เนี่ยก็จะได้อานิสงส์คือว่าใครจะเอาผ้ามาถวายแต่ภายหลังก็เก็บไว้ได้ แต่ในวินัยละห้ามเก็บเกิน7วันถูกไหมหมอนะ ห้ามเก็บเกิน5เก็บนะ ต้องเอาออก เอาเฉพาะส่วนที่เป็นผ้าครองหรือว่าผ้าโจลังนะหมอนะที่เราใช้เป็นผ้าอาศัย แต่ก็ต้องวิกัปกับพระองค์อื่นนะให้รู้ว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของนะองค์อื่นก็เป็นเราขออนุญาตเอามาใช้ชั่วคราว อย่างนี้ส่วนที่เป็นเจ้าของของเราก็มีแค่ชุดเดียว เรียกผ้าครอง แต่ว่าหลังจากรับผ้ากฐินทานปั๊บเนี่ยโอ้พระจะเก็บไว้กี่ผืนก็ได้ ทรงไม่ถือว่าเป็นอาบัติ และเวลาจะฉันอาหารทานอาหารอะไรก็ไม่ต้องอ้ำอึ้ง โยมไก่ย่าง หมอจะเตรียมแล้วเนี่ยอาทิตย์หน้าหมอเตรียมแล้วนะโยม ไอ้โน่นไอ้นี่ได้ต้อง4 เดือนนะ กลางเดือน4นะหมอนะ ทรงมีพุทธานุญาตนะ จะฉันอะไรก็บอกได้ไม่ปรับโทษ นี่ให้ขนาดนี้นะ จะไปไหนมาไหนก็ไปได้โดยที่ไม่ต้องบอกกล่าวอะไรก็ได้ไปได้เลย แล้วไปแล้วไม่ต้องเอาผ้าไปเยอะแยะก็ได้ไม่ต้องไปไม่ต้องครบ3ผืนก็ได้อย่าจะแก้ผ้าไปไม่ได้นะ ก็ห่มผ้าปกติแต่ไม่ต้องรักษาผ้าคลองไปด้วยก็ไม่ต้องก็ได้ สบายไหมล่ะ สบาย คือความสบายเหล่านี้ เป็นรางวัล ที่พระภิกษุสงฆ์มาอยู่รวมกัน ในพรรษาเดียวกันในอาวาสเดียวกันเกิน5รูปขึ้นไป นั้นอานิสงส์เป็นเรื่องของพระ ส่วนของเราทุกคนคือได้ทำการ บูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้สมความปรารถนา นี่อานิสงส์ใหญ่ของเธอเลยนะ เธอได้ทำให้พระพุทธเจ้าสมความปรารถนา นั้นว่าเธอปรารถนาอะไรเธอก็จะสมความปรารถนาตามที่เธอตั้งใจในช่วงการกฐินนี้แหละ หรือกฐินที่เธอจะได้มีโอกาสทำมาก่อนหน้านี้หรือว่าจะไปอีกข้างหน้าก็ตามถ้าเรายังมีโอกาสทำนะจะปรารถนาเป็นอะไรเป็นพระพุทธเจ้านะในอนาคตการก็สำเร็จ ถ้าเธอไม่ละกำลังใจนะก็ยังได้ปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ได้ปรารถนาเป็นพระอรหันต์ก็ได้เป็นพระอัครสาวกก็ได้ ปรารถนาจะเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ก็ได้จะเป็นจักรพรรดิปกครองโลกก็ได้จะเป็นกษัตริย์ก็ได้ จะชอบเป็นอะไรเป็นม้าก็ได้ หรือไม่เอาแมวก็ได้เอา เป็นหนูให้แมววิ่งไล่กัดก็ได้ คือในความปรารถนาของเธอตอนที่เธอตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยในช่วงการกฐินเนี่ยมีผลใหญ่เอางี้ก็แล้วกัน มีผลใหญ่กว่าช่วงเวลาอื่นๆที่เธอตั้งจิตอธิษฐาน อย่าลืมนะเพราะเธอปรารภว่าเธอได้กระทำตาม พุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าให้สำเร็จ ถ้าวันนั้นเขามีกัน5 รูปแล้วเรา ไม่ได้ไปถวาย พระก็เลยไม่ได้อานิสงส์กฐิน การอยู่ของพระที่อยู่รวมกัน5 พรรษาก็เลยน่าเสียดายเห็นไหมล่ะนี่ถ้าไม่มีใครมาถวายผ้าพระแย่ไหมล่ะ แย่ แล้วพระจะไปเรียกโยมที่นี่ยังไม่มีเลย เป็นอาบัติไหมหมอ เป็นอาบัติไม่ใช่เป็นเรื่องร้องตะโกนให้ชาวบ้านก็มาเป็นเจ้าภาพไม่ได้นะ นอกจากว่าวัดใดวัดหนึ่งเขาประกาศกันว่าฉันจะ รับผ้ากฐินทานนะแล้วแต่โยมกันนะ จะมาก็ได้เป็นสามัคคี ไม่มาก็ไม่มาพระก็อดไปก็เท่านั้น นี่ไม่ได้ถือว่าเป็นการ เจาะจงให้เธอคนใดคนหนึ่งนี่เธอมาเป็นเจ้าภาพนะเธอมาเป็นเจ้าภาพฉันยังไม่มีวัดฉันยังไม่มีเจ้าภาพเลยยังขาดศาลาขาด กุฏิขาดนู่นขาดนี่ขาดนั่น อย่างเงี้ยลงนรกทุกองค์ บอกไว้ล่วงหน้าเลยนะ อย่าทำแบบนี้นะนรกแน่ๆ มันไม่ใช่ขอทาน พระเจ้าไม่ได้ให้โอกาสให้นักบวชมาขอทานชาวบ้านก็ช่วงเวลาการกฐิน เวลาช่วงไม่ถึงกฐินก็เป็นหนี้เขาเยอะแยะเลย เตรียมเผื่อว่าเดี๋ยวกฐินเราได้เงิน พอได้ก็รีบไปหาเจ้าภาพที่มีเงินหนาๆหน่อยโยมมีศรัทธาเลื่อมใสในพระศาสนาโยมเป็นผู้ที่ดูมีบุญวาสนาโยมดูที่บ้านโยมใหญ่โตมีบริวารเยอะแยะ นี่โยมคงทำบุญมาในพระศาสนาบ่อยมากเลยโยมถ้าทำบุญกฐินวัดฉันนะ ถ้าต่อไปโยมรวยอยู่เยอะเลย โยมก็หน้าบานเนี่ยรวยเว้ยเฮ้ยมาพระมาสรรเสริญหน้าบ้านนะเอาเดี๋ยวฉันเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน โยมได้พระลงนรก นั้นจะเห็นแบบนี้อย่าไปยุ่งนะ เราก็ดูว่าวัดไหนเขาอยู่กันเกิน5 พรรษาแล้วเขายังไม่มีเจ้าภาพเราก็ไปขอเป็นเจ้าภาพ ฉันขอเป็นเจ้าภาพทอดกฐินที่วัดท่านมีเจ้าภาพแล้วหรือยังล่ะหรือว่าเป็นสามัคคีสามัคคีก็ยิ่งดีใหญ่เลย ที่ไหนวัดเขาบอกประกาศเป็นสามัคคีทำเถอะเราเป็นเจ้าภาพทั้งนั้น เราทำของเรานะเนี่ยจีวรไปเนี่ยผืนเดียวเนี่ยไปเถอะ ไปร่วมกับเขาเราเป็นเจ้าภาพแล้ว เป็นเจ้าภาพกฐินนะ ไม่ใช่ก้อยนะ อย่างนั้นนะวัดทรงเธอก็เป็นเจ้าภาพเจ้ากฐินแล้ว เป็นของเธอใช่ไหมล่ะเธอเอาผ้าไปบริวารเรามีสลึงหนึ่งไม่เป็นไร เราไม่จำเป็นจะต้องมีเยอะแยะก็ได้ใช่ไหมเรามีเท่านี้แล้วก็ร่วมเป็นบริวารของเราไป ก็เรากะเราไม่ชอบบริวารเยอะเราชอบบริวารแค่สลึงเดียวไง บริวารมากแล้วเบื่อใช่ไหมล่ะเอาแค่นี้น้อยๆ ไปไหนใครกอดไม่ใช่กูไม่ต้องการบริวาร เนี่ยกูจะไปคนเดียวมึงอย่ามายุ่งกับกู อะไรอย่างเงี้ย ถ้าชอบบริวารก็มาที่มาโมทนากับฉันนะร่วมกับฉันก็ได้นะ โมทนาเฉยๆก็ได้เป็นของเธอเหมือนกันนะอย่างนี้เรียกว่า เรามีบริวาร นั้นช่วงกฐินเนี่ยเป็นช่วงเธอต้องใส่ใจมากหน่อยเพราะว่ามันเป็นประโยชน์ต่อตัวเราคือความปรารถนา และความปรารถนาของเรา อย่าลืมอย่างที่เคยที่พูดให้เธอหนักแน่นแล้วก็ จำไว้ให้มากคือว่าเราทำเหมือน ทำถวายพระพุทธเจ้า ทำให้สิ่งที่พระองค์ทรงมีพุทธประสงค์เนี่ยสำเร็จเป็นผล เวลาอ้างเป็นสัจจยาธิฐานเธอต้องอ้างแบบนี้นะ ว่าผลของการที่เราได้ถวายผ้ากฐินทานไว้ ในเขตพระศาสนามีองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นประธานนี่นะที่ทรงมีพระราชประสงค์ปรารถนาให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยได้อานิสงส์ จำไม่ดีนะให้พระภิกษุสงฆ์ของพระองค์ได้อานิสงส์สมความปรารถนาที่พระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ ขอให้ลูกผู้ตั้งใจ กระทำความประสงค์ของพระองค์สำเร็จเป็นผลขอความปรารถนาของลูกอย่างนี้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  จุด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 แล้วเธอก็เขียนลงไป ว่าเธอไปขอให้สำเร็จเป็นผลโดยพลันทันที ได้พระบารมีพระพุทธเจ้าทรงเป็นที่สุดแล้วก็ทำไป เอากี่วัดก็ว่ากันไปวัดไหนเขาสามัคคีนะเราได้เป็นเจ้าภาพทุกวัด อย่างนี้สบายไหมล่ะอ้าวที่ไหนสามัคคีสบายเราแล้ว ที่ไหนเขาเจาะจงเราก็ยากหน่อยนะ เราก็จะไปหาเอาที่อื่นเอาแต่วิธีหาวัดง่ายๆคือวัดไหนเขาเขียนป้ายว่า กฐินสามัคคีแล้วก็หวานเราแล้วแหละ แต่ต้องเป็น สามัคคีที่วัดนั้นเขามีพระอยู่ด้วยกันประจำแล้วนะแล้วในพรรษานะเขาอยู่กันแล้วนะ5 รูปขึ้นไปนะ ถ้าไม่ถึงเขาไปเอาองค์นู้นมารวมองค์นี้มารวม มันไม่ค่อยสมบูรณ์ตามพระธรรมวินัย เขาว่าได้แต่ฉันไม่ค่อยชอบ ฉันบอกตรงๆว่าฉันไม่ชอบ แต่เขาบอกว่าได้ นะแล้วแต่เขานะแต่สำหรับเรามันคือไม่ตรงตาม พุทธประสงค์ แค่นั้นแหละ พอเข้าใจนะ แต่ว่า สังฆทานกันจ้ะ
ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมหาอุนะโมพุทธายะ วิราทายโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติสามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
พระพุทธปฏิมากร
พระพุทธปฏิมากร
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
พร้อมกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดรับ
โปรดรับ
พระพุทธปฏิมากร
พระพุทธปฏิมากร
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
พร้อมกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
กับเพื่อมรรคผลพระนิพพาน
กับเพื่อมรรคผลพระนิพพาน
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเทอญ
ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเทอญ
สาธุ ที่คุยเรื่องกฐินให้ฟัง ใช้คำผิดไปหน่อย ไม่ใช่พระราชประสงค์นะพุทธประสงค์ โดนเตือน เดี๋ยวบอกก็ผิดเนี่ย ไอเราก็พยายามนึกเหมือนกันไปใช้พระราชประสงค์ของกษัตริย์เขาใช้ใช่ไหมล่ะไอ เป็นพุทธประสงค์ของพระองค์นะเวลาอธิษฐานนะ